สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็คือดู YouTube มาหลายช่องแล้ว ก็มาดู YouTube เกี่ยวกับช่องคนพม่านะคะ คนพม่ากลุ่มเนี้ย เขาก็เป็นไทยใหญ่ ไทยลื้อ แล้วก็กะเหรี่ยง หลายๆ หลายๆ อย่าง หลายๆ เผ่า ก็อยู่ในพม่า ตอนนี้ว่าน้องกลุ่มบางคนเขาทำ YouTube คนลาวนะคะ คนลาว ต้องบอกว่าคนลาว มาเอาคลิปของน้องเขาไป เอาไปทำช่องตัวเอง เอามาพูดว่าพม่าเป็นอย่างนั้น พม่าเป็นอย่างนี้ พม่าน้องจะออกจากประเทศ หนีเรื่องสงคราม หนีอย่างนั้น หนีอย่างนี้ แต่ตัวเองไม่เคยพูดเรื่องบ้านตัวเองเลย เที่ยวหยิบยื่น หยิบเอาของประเทศไทย เอาพม่า เอาอันนั้นอันนี้มาพูด สมควรเหรอคะ ที่ทำ YouTube แล้วหยิบเอาช่องข่าวของประเทศนั้นประเทศนี้มาพูด แต่ประเทศตัวไม่พูด ทำอย่างนี้ถูกเหรอ พิจารณาตัวเองด้วยนะคะ คิดอยากจะหากิน YouTube อย่าเอาของประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศเขมร ประเทศอะไร เอามาทำช่องข่าวตัวเอง แต่บ้านตัวเองไม่พูด ไม่กล้าพูดค่ะ ฮะ เป็นอะไรคะ กลัวเหรอคะ กลัวบ้านตัวเองจะเสียหาย หรือว่ากลัวประธานลาวนะ ทำอะไรอ่ะให้มันถูกต้อง พูดอะไรก็พูดให้มันจริงๆ อย่ามาหยิบเรื่องชาวบ้านเขาไปคุย มันไม่ถูกต้อง ถ้าคนมีมารยาทก็เหมือนกับคุณเนี่ย อยู่บ้านคุณเอง เอาเรื่องข้างบ้านมาว่าเขาเนี่ยนะ แล้วเหมือนเอาเขามาลงช่องเนี่ยไปประจานเขาอะ คุณพิจารณาให้ดี ก่อนจะทำช่องอะ ไม่ใช่เอาเรื่องของประเทศทางนี้ ประเทศนั้น ประเทศนี้ หยิบเอาช่องเขามาพูดทุกเรื่อง เห็นเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศเขมร หยิบไปพูดหมด แต่บ้านตัวทำไมไม่กล้าพูดล่ะคะ กลัวเหรอคะ กลัวประธานลาวเหรอคะ กล้าไหมคะ ทำอะไรอะนะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณเหมือนเอาบ้านข้างบ้านมานินทา มันไม่ถูกต้อง ในเมื่อทำ YouTube อยากหารายได้อะนะ ทำไมไม่ถ่ายบ้านตัวเอง ถ่ายบ้านตัวเองค่ะ แล้วก็บอกว่า เออ บ้านผมเป็นแบบนี้นะ อย่างนั้นอย่างนี้ บ้านหนูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กฎหมายที่เข้าบ้านหนูเนี่ย เออ ทำอันนี้ผิดนะ อันนั้นไม่ถูกต้องนะ อันนี้แลกเงินตรงไหน แลกเงินยังไง เออ เอามาพูดสิ อันนี้สิ เห็นด้วย แต่หยิบเอาบ้านคนอื่นเขา เอาคลิปบ้านอื่นเลยอะ เอาประมาณบ้านอื่น หรือมาถ่ายคลิปบ้านอื่นเนี่ย เอาไปพูดนะ แล้วพูดไม่พูดธรรมดา ไม่พูดภาษาบ้านตัว พูดภาษาลาวก็ไม่พูด พูดภาษาไทยค่ะ เป็นอะไรเหรอ พิกุลจะร่วงอะ พูดลาวพิกุลจะร่วงนะคะ กลัวประธานลาวมาจับเหรอคะ ไม่ต้องทำขนาดนั้น ทำอะไรอะ ทำให้มันเป็นธรรมชาติ คุณพูดภาษาไหนก็พูดภาษานั้น อย่าดัดจริตพูดไทยค่ะ นะ มันไม่ถูกต้อง คนเราอะนะ อยากจะทำอะไรเนี่ยนะ เป็นเงินเป็นทอง ใช้ความรู้สึกตัวเอง ใช้ความคิดตัวเอง ใช้มันสมองของตัวเอง หยิบเรื่องของบ้านตัวเอง ไม่ใช่หยิบเรื่องชาวบ้านเข้ามาพูด กลายเป็นคนนินทานะ ถ้าภาษาบ้านๆ เราก็เหมือนกับนินทาชาวบ้านน่ะ หรือเอาชาวบ้านเขาไปแฉ ไอ้เรื่องดีก็แฉ เรื่องไม่ดีก็แฉ ทุกอย่างมันไม่สมควรน่ะนะ เกิดเป็นคนเนี่ยนะ อย่าคนให้มันเรื่องเยอะ เรื่องตัวเองอะ คนให้มันถูกที่ ทำประโยชน์ให้กับสังคมและบ้านตัวเองค่ะ นะ เวลาประเทศลาวน้ำท่วมแผ่นดินไหวหาเหวอะไรก็มาจะเรียกไทย ไม่ต้องเรียกแล้วค่ะ บ้านพี่เมืองน้องอะนะ มันไม่มีแล้วค่ะ คุณเนี่ยนะ เกิดมาในประเทศลาว คุณก็พูดทุกวันเลย คุณก็เคยมียูทูบบางช่องเขียนมาว่า พูดมาว่า เฮ้ย เขาไม่เคยรู้เลยนะ ว่าเวียดนามกับลาวเป็นพี่น้องกัน คนไทย ไอ้ห่าเราแม่งโตมาแม่งมีแต่คนบอกว่า พ่อแม่เราก็เคยพูดมาอยู่ว่า ลาวไทยเป็นพี่น้องกัน แต่ไอ้เด็กรุ่นนี้มันบอกว่า มันเรียนมาเวียดนามกับลาวเป็นพี่น้องกัน ไอ้ความรู้สึกไทยกับลาวมันไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ หมด หมดแล้ว อย่าไปคิดอย่างนั้น คนที่ดูช่องดิฉันนะคะ จำไว้เลย ลาวไทยไม่ใช่พี่น้องกันค่ะ ไม่ได้โคตรเหง้ากันเลยค่ะ เขาเรียนมา เขาศึกษามา เวียดนามกับลาวเป็นพี่น้องกัน เขา เขารบกันมา เขาบอกว่าเราอะมีกองทัพ USU อะไรก็คือ ฉันก็อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองตอนนั้น ก็เลยไม่รู้อะนะ แต่เขาบอกว่าเราอะเอาเป็นฐานที่ตั้งของสหรัฐ เอาระเบิดไปทิ้งบ้านเขา เขาพูดมาคำเนี้ย แต่ไอ้เราไม่ได้สนใจหรอก เพราะเราคนสมัยใหม่ด้วย ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่เด็กรุ่นใหม่นี่เขาพูดคำมาเลยว่าเวียดนามกับลาวเป็นพี่น้องกัน ทุกคนนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ลาวเข้ามาไทย ก็ดูแลกันไป แต่ถ้าไม่ดีก็จับส่ง และคนลาวนะคะ ถ้ามาทำอะไรที่เสียหายก็จับส่งไป มาในนามนักท่องเที่ยว เดี๋ยวไปโพสต์คลิปนู้นคลิปนี้ เห็นไปถ่ายรูปนะ ไปถ่ายคลิปสารพัด คุณน่ะรู้หรือเปล่าว่ามันมีลิขสิทธิ์ คุณเอาคนไทยเนี่ยเข้าไปร่วมอยู่ในรูปของ YouTube เนี่ย ไปดูเหอะ ติดหลายคนมาก มีความรู้สึก เขามีกฎหมายนะคะ ประเทศไทยมีกฎหมายนะคะ คุณอย่ามาซี้ซั้วถ่ายมั่วๆ นะคะ ถ่ายไปอะนะ ติดลิขสิทธิ์นะ ติดฉันขึ้นไป สมมุติติดฉันขึ้นไป ฉันฟ้องได้ค่ะ เรียกค่าเสียหายคุณ คุณนี่ทำอะไรนะ คุณอย่าคิดว่าคุณฉลาดนะ เที่ยวมาหากินถ่าย YouTube ในประเทศไทย สังวรไว้ด้วย ถ้าโดนขึ้นมานะ ฉันก็ไม่เอาไว้นะคะ ต่างชาติใครก็แล้วแต่ติด ถ้าเกิดฉันน่ะไปอยู่ช่องไหน ฉันฟ้องเลยค่ะ ฉันถือว่าฉันไม่ได้ร่วมไปทำการถ่ายทำกับพวกคุณ แล้วคุณเอาฉันมาถ่ายทำอย่างเงี้ย ไม่ถูกต้องนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ